เออ มันอยู่ป่าน่ะ นี่ ผู้ใดเคยกินบ่หน่อยเดี๋ยวนี้ จะมีรสชาติมันๆเด้อพี่น้อง นี่ สีสันสวยงาม คล้ายๆคือพวกอันใบพัด ของแท้เดี๋ยวสิลองซีมให้ทุกคนเบิ่งมันเถอะนะมันมีน้ำมันในตัวของเห็นบ่เมื่อกี้เขาทอดออกมาแล้วเต็มด้วยน้ำมัน อืม ของแท้ สบายดีสบายดีทุกคนที่กำลังติดตามมักส้มน่ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AKHA NOI เนาะกลับมาอีกแล้วกลับมาอยู่ป่าเนาะคือ มื้อนี้เราสิมาตามหาหมากไม้ชนิดหนึ่งเนาะที่มีความมันว่ากันมาเป็นหมากไม้ที่ ชนิดเดียวที่มีแบบว่าน้ำมันอยู่ในตัวของมันหลายที่สุดนะ มันจะออกมันๆเนาะเวลาเราไปเผากินกะ มันจะแซ่บหรือว่าไปคั่วกินก็แซ่บเนาะคล้ายๆคือพวกอัน หมากมันหยังวะบ่สั่งเว้า หมากของมันจะใหญ่ซ้ำนี่เด้อทุกคนเด้อคือพวกมักน้ำเต้านะคือมักน้ำเต้าพวกมักฟักมักอึอะไรเลยทุกคนซ้ำนี่เลยแต่ว่ามันจะอาศัยอยู่ในป่าอยู่ตามต้นไม้สูงๆเนาะมันจะเป็นเครือนะมันจะเป็นเครือแล้วก็ขึ้นไปตามต้นไม้ลักษณะแบบนี้แหละ ประมาณนี้แบบนี้เนาะ มีอันไปว่าเฮ็ดเกี้ยวขึ้นไปบนต้นไม้สูงๆแล้วก็ก็สิได้เอาลงมานะ เนาะโอเคมื้อนี้เราบ่ได้มาคนเดียวมากับตากล้องแล้วก็เจ้าสวนแล้วก็เจ้ารอดนี่แล้วก็มีอันพ่อของตากล้องมานำเด้อโอเค ตอนนี้เราสิไปตามหาหมากไม้ป่าที่มีความมันที่สุดในโลกเด้อเดี๋ยวจะเป็นจังไดหน้าตาของมันเนาะเป็นจังไดขอให้ทุกคนติดตาม ยาวๆไปทุกคนเดี๋ยวเจอกันมาเลย เดี๋ยวนี่ดีเลย ตอนนี้พอตากล้องกำลังอันนั้น กำลังตัดยอดหวายอู้ทางหลังอาหุค่ะ <laughs> ไป เราต้องได้สังเกตเบิ่งบนต้นไม้สูงๆแบบนี้เนาะถ้าว่ามันมีมักมันมีเครือของมันมันจะมีมักง่ายๆสำนี้เนาะเดี๋ยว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 ซอกไปนำกันว่ามันสิมีบ่นะ ก็มาได้ ลงมาเลย บ่เฮ็ดตัวนี้นะสวน ลงไป อายุอายุ นี่ตัวนี้พอของตากล้องเห็นแล้ว เดี๋ยวขึ้นมาขึ้นมาพี่ เจอต้องบอกว่าฤดูนี้มันจะมี หมากไม้ปลาเนาะผลไม้ปลาค่อนข้างหลายเลยในยุคนั้นก็มีแต่โบ โบสุกเถอะเห็นบ่ เป็นอาหารสั้นดีของเจ้าลิงเลย
Acacia.
เห็นปะ ขึ้นมาพี่ขึ้นมาพี่ นี่นี่นี่ ต้อง อันนี้ก็กินได้คือกัน อืมกำลังสุก โอ้ มีตัว มีตัวหอกมากินคือ ผลไม้ชนิดนี้มันจะออกตามเครือของมันนะเห็นปะ นี่ นี่อันนี้ยังบ่สุกเถอะ เวลาสุกมานี่ อันนั้น นี่บ่ส่วนเห็นแล้วบ่รอดเห็นแล้ว <laughs> นี่ตัวนี้เนาะ ต้นของมันคือต้นตัวนี้ นี่ ฮัลโหล <laughs> ใส่ปลาเล็บเลย มันใส่ปากแล้วยัดกิน ยังบ่สุกดีเถอะ สุกแล้วจะเห็นอันตัวนี่นี่เห็นห้องห้อยของตัวตัวหอกกินนะมากหลายๆ หลายเติบหลายเติบ นี่ต้นของมัน ส่วนขึ้นไปไหมขึ้นไปซอกกิน บักสวนมักลงก็บักสวนละไป สวนที่ นะ โอ้แต่อย่าจี้นะ เนี่ย ตัวซุกในตัวนั้นกินมัด ตัวฮอกกินมัด อืมเห็นไหม ไอ้รอด พี่ ขึ้นมาพี่ นี่ขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมาพี่นะ ฮะ <laughs> เอาเอาฮัลโหล อยู่ดีๆอยู่ดีๆอยู่ดีๆบ่เฮ็ดอยู่นี่นะ บักสวนหานี่ โอ้ ตายตาย แต่บามีบุบ้านเด้ คือสิ่งที่เรามาตามหามื้อนี้บ่แม่นมาตามหาเจ้าตัวนี้ เรามาตามหาเห็นแล้วเนาะ นำมานำมา เห็นบ่ มีหลายมากเด้ออยู่เทิง ค่อนข้างสูงเนาะเอาเดี๋ยวสิหาวิธีเอามันลงมาโอ้ย มันรอด โอ้โหขึ้นโอ้โห เขาคือมันขึ้นอะไรเงี้ยดี อ่า
我谁谁谁，还得还没吃哦。
<laughs> คือตอนนี้พอตะกล้องกำลังไปตัดไม้ตัวยาวๆเนาะไม้ไผ่ สี
这都拍照不就没门啊？
แล้วก็สิทางสิทางลงมาเอาในเพิ่นถ้าเห็นมาร์กหนึ่งแล้วก็ เห็นนี่ท่าน บ่แน่ใจว่าตะกล้องเห็นบ่ สองถึงบ่ บอกส่วนอยู่ดีๆนี่ๆๆ
呃，哎，没拉巴塔上了，没拉巴塔呢。
อายาอยู่ดีๆสวดบักรอดเอ้ยบ่รอด มันมีหลายมาร์กเด้อตัวนี้มาร์กทำแรกมา <laughs> ทำแรกมาร์กทำอีเตียวเห็น
我还在都开。
ตัวนี้รู้สึกว่ามาร์กมันน้อยเกิน ปกติมันจะใหญ่กว่านี้หลายเท่า โอ้ปุ่ม <laughs> เดี๋ยว เออ เดี๋ยวเอาลงมาหลายๆมาก่อน ค่อยพาไปเดี๋ยวนะเราสิได้กินเด้ กินได้ตัวแก่นในของมันนะเดี๋ยวจะเป็นจังไดค่อยทุกคนไว้ว่าเบิ่งไปยาวๆเด้อแต่สิให้แกะให้เบิ่งเนาะ เออ
要不那样样的。对呀，要不那样样啥的。
กว่าสิได้กินเด้อพี่น้อง กว่าสิเอาลงมาได้ต้องขึ้นไปเนาะ
哎，这个对。
对。其他不不当啥？
ไปส่วนก็เบิ่งพุ่นเนาะ ส่วนเบิ่งพี่เบิ่งพี่ดูเบิ่งกล้องเลยเด้อ
啊，他妈家了去铺行啥？
啊？
啊，家了去铺。
这是不买。
蒙啊蒙啊蒙啊！
他两个人呀。阿爸要杀三个啊，还有阿爸。
啊。是是啥米了？我那个对他了。
อะไรไง
เออ เออ เออเฮ้ย
ไม่จริงนะ
โอ้ <laughs>
咋在地票的在了？
มันมันมันเป็นเครือเด้อทุกคนเด้อ
有有
บ่แม่นเป็นต้นเนาะเป็นเครือ
蒙啊啥？
别说了。
อืม
你洗了这个还有。
哎呀，那那姐，就把人家的钱，这多老，所以多老屋里了。
นี่เราเอาลงมาแล้วเนาะสามสี่ห้าหน่วยนี่เฮาสิแกะเอาแบบนี้เดี๋ยวสิให้เบิ่งเด้อตัวที่เฮาสิกินนะแบบนี้เนาะคือตัวนี้ยังอันนั้นมันบ่มีไหนมันต้องผ่านขั้นตอนสอง สาม สี่สั้นถึงจะกินได้กินดิบก็ได้แต่ว่าเราไปเผากินเนาะไปเผาแล้วก็ไปคั่วโอ้ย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  <laughs> เอาแกะเอาแต่ตัวในของมันนี่มันคล้ายๆคือกับพวกอันมักน้ำเต้าเลยนะมีความคล้ายคือกันแต่ว่านี่คือมันอยู่ป่านะนี่ผู้ใดเคยกินบ่หน่อยนี่จะมีรสชาติมันๆเด้อพี่น้องเดี๋ยวเอาเอาเอาไปเฮ็ดกินอยู่อันสวนนี่เขาจะได้จะได้ได้ตัวแบบนี้เนาะจะได้ได้ตัวตัวที่กินได้อะนะยังบ่ทันกินนะตัวนี้ยังบ่ทันกินได้เด้อเราต้องได้แกะเอาแต่ตัวในมันนะจะมีแบบว่าขาวๆคล้ายๆคือพวกอันมักพระเจ้าห้าองค์นะรสชาติมีความไข่คือกันเลยแต่ว่าตัวนี้จะมันกว่าจะแซ่บกว่านะอันนี้เขาจะออกออกเป็นอันนี้คล้ายๆคือมักอันไม่อย่างว่านี่แล้วตัวที่เขากินได้มันจะอยู่ข้างในของมันนี่เดี๋ยวค่อยไปฮอดไปฮอดบ้านสวนของเขาแล้วค่อยไปแกะอีกเทื่อนึงส่วนนี้ดีๆส่วนนี้ดีๆแบบนี้นะเขาสิแกะไปเรื่อยๆนี่แกะไม่ยังเกาะมาร์กหนึ่งนี่มาร์กหนึ่งมันจะได้แบบนี้มันจะจะมีหลายๆอันจะจะมีหลายๆเปียงนะแบบนี้นะนี่เราจะเอาตัวข้างในนี่ไปกินเนาะเดี๋ยวเบิ้งขั้นตอนแต่ละขั้นตอนไปทุกคนแซ่บเด้อตัวนี้เด้อมันเป็นยาสมุนไพรนะเป็นแบบว่าโอ้วิตามินสูงเด้อตัวนี้มาร์กตัวนี้ เบิ่ง <laughs> ลงมาลงมา สวนลงมา มันสิไปไม่ใช่เกาะสิไปกัดบักรอด <laughs> มาพี่มาพี่ มาพี่ มาไปพี่พี่พี่
แกะหมดแล้ว ตอนนี้คือแกะหมดแล้ว อยู่ในจีออยู่สีเหลืองอ่ะ สิมีสีแดงสีสีเหลือง
นี่จะได้สีสันสวยงามแบบนี้เห็นป่ะทุกคน อาลู <laughs> เห็นป่ะ นี่ สีสันสวยงาม คล้ายๆคือพวกอันใบพัด <laughs> คือกงจักนานะเห็นป่ะ นี่เป็นเปียงเป็นเปียงเป็นเปียงโอ้ สีสันสวยงาม นักนัก เขาจะกินแต่โตในของมันเด้อเดี๋ยวเขาสิไปปรุงอาหารเนาะ สิไปปรุงอาหารแล้วก็เสียทุกคนได้เบิ่งกันเด้อ นี่ไปไปบ้าน ไปสวน ฮะเดี๋ยวเท่า ไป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  ไปลงมาลงมา ลงมา ไป ไป ดีดีดี <laughs> ฮัลโหล <laughs> เอา เอาสิกัดกันไหมเอา หืม <laughs> ไป โอเคทุกคนตอนนี้เรากลับมาฮอดบ้านสวนของเราแล้วเนาะขั้นตอนต่อไปก็คือ เราสิแกะเอาแต่ตัวในของมันนี่ล่ะไปคั่วเนาะคือตัวนี้เราเผาแล้ว เผาแล้วก็ให้มันออกง่ายๆหั่นนะ เอาไปคั่วเด้อพี่น้อง มันมีสองเปียงอยู่ในนี่อีก เป็นสั้นเป็นสั้นไว้พี่น้อง ถ้าผู้ใดบ้านไผมีเนาะแต่ว่าตัวนี้มันน่าจะมีบอนที่มีแบบว่าปลาแก่ๆถึงจะมี หายากคือกันเนาะ มันแบบว่าเป็นยาพร้อมเด้อ นี่โอ้ย นี่เห็นป่ะอันนี้กินบ่ได้ นี่อยู่ในนี่อีกมีอันหนึ่งเด้อ สิแกะ เอาสิแกะเอาแต่ตัวขาวๆมากิน ตัวข้างในของมันนี่ถ้าบูเฮ็ดกินมันจะออกรสชาติขมๆอีกเนาะ ต้องได้แกะเอาตัวยางของมันออก ผ่านหลายขั้นตอนตัวนี้ เออ ตัวเหลืองๆนี่ขมเนาะ เราต้องได้แกะเอาแต่ตัวในมัน นี่ นี่ตัวนี้ขม โอ้ สุดยอดนี่ว่า หากินตัวนี้ซื่อๆ นี่ จะได้หน้าตาแบบนี้ เห็นป่ะ <laughs> ตัวนี้กินได้เลยคือกัน แต่ว่าขั้นตรงบ่ไปคั่วนี่มันบ่ค่อยปานใด นี่เห็นป่ะ โอ้ โอ้ สุดยอดของมัน โอเคทุกคนนี่หลังจากเขาปอกมาแล้วสีประมาณนี้เห็นบ่ น่ากินเลยทีเดียวแต่ว่าเขาสิเอาไปคั่วอีกเทื่อนึงนี่ อาลู นี่คืออาหารสดๆหมากไม้ปลาเนาะที่ว่ากันว่าเป็นหมากไม้ผลไม้ปลาที่แซ่บที่สุดที่อร่อยที่สุดเด้อนี่เด้อ ในแถบนี้เนาะนี่ โอเคเอาสิไปทอดอีกเทื่อนึงนี่ได้เวลาไปทอดกันแล้วเด้อ Amazing Amazing
我听啥听不进去，
<laughs>
哎呀，我是哪个？
ที่จริงมันมีน้ำมันในตัวของมันอยู่แล้วเด้อแต่ว่าเขาใส่น้ำมันอีกอะนะ
这现在来，
เออจะจะจะ
现在讲，
จะพูดมาให้ด่าค่ะ
มา
这是啥的？
อ๋อ อาหารปลาอาหารปลา คือน้ำมันเบิ่งแม่น้ำมันที่ออกมาจากตัวนี้เราเห็นบ่โอ้นี่คือสามารถเอาไปเฮ็ดน้ำมันพืชได้เด้อตัวนี้เด้อมาร์กตัวนี้น้ำมันคือน้ำมันตัวนี้แหละนี่มันมีน้ำมันหลายหลายอย่างที่เคยบอกไปมันจะมีแบบว่ามันมันสุดนะเบิ่งน้ำมันพี่สามารถคั่วนกได้ <laughs> น้ำมันพืชต่างน้ำมันพืชได้เลยตัวนี้มันเป็นน้ำมันพืชอะนะนี่เบิ่งแม่น้ำจากหมากไม้ปลาน้ำมันจากหมากไม้ปลาโอ้คั่วไข่ก็น่าจะได้เนาะ
อืมคนคนสมัยก่อนเขาใช้นี่เด้
อืม คนสมัยก่อนเขาว่ากันมาพวกอันเมื่อก่อนมันบ่มีเลยบ่มีไฟบ่มีน้ำมันเลยเขาจะใช้ตัวนี้ตามมุนๆแล้วก็ไปดังไฟสิว่าจะได้เตะใต้ตะเกียงกันนะฮัลโหลของแท้ของแท้ของแท้นี่เขาจะได้อาหารจานเด็ดโอ้ตัวนี้ประมาณพันบาทเด้อตัวนี้เด้อเนาะพันบาทก็บ่มีบ่ได้กินซ้ำเลยของแท้แล้วนะที่สุดของที่สุดเลยตัวนี้นะของแท้เดี๋ยวสิลองซีมให้ทุกคนเบิ่งมันเถอะนะมันมีน้ำมันในตัวของเห็นบ่เมื่อกี้เขาทอดออกมาแล้วเต็มๆด้วยน้ำมันอืมของแท้ของแท้เสียดายสิกลับเข้าก่อน <laughs> โอ้โอ้อืมอืม
เออ
แซ่บเกิน <laughs> แนะนำผู้ใดผู้ใดไม่ว่าบ้านไผมีอะนะแต่ว่าเชื่อว่าถ้าบ่มีบ้านไผบ่มีแบบว่าปลาปลาแก่ๆปลาเลิกๆน่ะมันจะบ่มีตัวนี้เด้อมันจะอยู่ตามป่าแก่ๆแล้วก็ขึ้นมันจะเป็นเครือเนาะมันบ่ได้เป็นต้นเป็นเครือแก้วขึ้นตามต้นไม้ใหญ่เนาะฤดูนี้แหละเดือนเจ็ดเดือนหกหาเดือนเก้าเนาะมันมีมันมันมันแบบว่ามันนั่นแบบว่า
Depende
เดือนแปดเดือนเก้ามันสิหล่นลงมาแล้วเนาะเพราะว่ามันบ่นมันนี่มันบ่เน่าง่ายๆเลยมันมีหลายสั้นเลยพวกตัวฮอกตัวหนูมันสิกินได้เปลือกมันแล้วก็มันสิหล่นลงมาอยู่ตามใต้ดิน
你会你会了
สามารถอยู่ได้สองปีเลยนี่แต่ว่าย่านมันสิออกสิออกกัน <laughs> สิแตกหนอก่อนมันมันมันพอ บรรยากาศแรงๆเด้อใกล้ค่ำแล้วอะไรอย่างเงี้ยอืม
Jijian.